ไม้ก็คือสีขาวของหนูหนูจะเอาไว้แบบสำหรับเช็ดหน้าเล็บก็คือเวลาเราตะไบหยาบปัดปัดปัดเราต้องการให้หน้าเล็บดูสะอาดเราก็ใช้ตัวนี้ อันนี้จะเป็นน้ำยาเช็ดหน้าเล็บ
อ๋อทำความสะอาด
แต่ถ้าเป็นตัวสีดำก็คือเออเป็นตัวน้ำยาถอดสีเล็บ ก็คือตัวนี้กลิ่นจะแรงแล้วก็เออกัด กัดมากกว่าตัวนี้ ตัวนี้แค่ใช้ใช้เช็ดหน้าเล็บให้ดูสะอาด คุณสมบัติเหมือนแอลกอฮอล์แบบนี้ทำความสะอาดเฉยๆ แต่ตัวนี้ก็คือเป็นตัวเออ
แล้วมันชื่ออะไร
มันไม่มีชื่อ หนูไม่ได้ติด ดูตรงหัว หนูจะเอาถ้าเป็นเช็ด เช็ดเล็บหนูจะเอาหัวสีขาว ถ้าเป็นถอดสีเล็บหนูจะเอาหัวสีดำ
แล้วสมมติว่าถ้าฉันจะไปเปิดร้านอะไรอย่างเงี้ยฉันจะรู้ได้ไงอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเธอไม่รู้ อ๋อเธอไม่รู้เลย มันจะมีสีสีน้ำเงิน สีฟ้า สีขาว น้ำยาเช็ดหน้าเล็บนะ
อืม
ถ้าโยโกซื้อสีสีฟ้ามา เธอก็จะรู้ได้ทันทีว่าอันนี้จะเป็นน้ำยาเช็ดหน้าเล็บ เพราะว่าตัวถอดสีเล็บอ่ะมันจะมีแค่สีใสสีเดียว มันจะไม่มีสีฟ้า สีชมพู สีเหลืองอะไรไม่มีนะ อืม อยู่ที่ว่าเราซื้อสีอะไรมาแต่หนูซื้อสีขาวมาไง เออ ก็แค่นี้อ่ะ เรียบร้อย